สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดตัวรัน Valyse กันนะครับผมนะทุกคนครับตัวรัน Valyse นะครับเป็นตัวรันที่เรียกว่าเปิดมานานแล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆคนไม่รู้จักกันนะครับตัวรันตัวเนี้ยมันไม่ต้อง get key เลยนะครับคือโหลดปุ๊บเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะฮะคือมันดีมากนะฮะลิงก์นะครับวิธีการดาวน์โหลดนะฮะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเข้า Discord มาแล้วก็มาที่ห้องดาวน์โหลด Valyse นะครับจากนั้นนะฮะทุกคนลิงก์โหลดตรงนี้เลยนะครับไม่มีไวรัสนะครับเป็นเว็บไซต์ของทางการของเขาเลยนะคลิกเข้ามาปุ๊บรอสักครู่หนึ่งนะครับมันก็จะเข้าสู่หน้านี้ คลิกปุ่มดาวน์โหลดนะฮะ ถ้ามันขึ้นโฆษณาแบบนี้กดกากบาททิ้งไม่ได้เลย กดอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้ามันติดโฆษณาก็กดอีกรอบหนึ่งฮะหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับให้เรานะครับผมทำการกดเปิดขึ้นมาเลยนะครับผมนะทุกคนมันก็อยู่ในส่วนของดาวน์โหลดนั่นเองนะฮะดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะถามอย่างนี้นะให้เรากด more info จากนั้นกด run anyway เลยนะครับ มันก็จะให้ run administrator นะครับ กด yes ไปเลยนะตรงนี้นะครับ พอถึงตรงนี้แล้วนะครับ มันก็ถามว่าจะให้พวกไฟล์ workspace auto execute อย่างเงี้ยไว้ในช่องดาวน์โหลดตรงนี้ไหมนะครับผมนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราเนี่ยนะครับต้องการย้ายไปที่อื่นนะครับ เพื่อไม่ให้ช่องดาวน์โหลดรกเนี่ยนะครับเราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์เลยนะครับผม สร้างไว้ที่เดสก์ท็อปหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะสร้างเป็นส่วนของดาวน์โหลดแล้วกันเนาะอ่ะ Valyse เขียนไปปุ๊บ จากนั้นพอเราสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ กด no ไปนะฮะ เดี๋ยวมันจะปิดไปเองนะครับผม จากนั้นให้เรานะครับทำการ เอา Valyse Launcher นะครับ ใส่เข้าไปในโฟลเดอร์เลยนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็กด yes เหมือนเดิมเลยนะฮะ อย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้นะครับผม ก่อนที่คนจะติดตั้งนะครับ อย่าลืมนะฮะที่จะทำการปิด antivirus ก่อนนะครับ ก็คือพิมพ์ run anti protection ไป ไปปิด real time protection ก่อนเลยนะฮะ ซึ่งผมพูดทุกคลิปเลยนะครับว่าต้องปิดก่อนนะครับ ตรงนี้ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ใครนะฮะที่แบบว่าเปิดคอมแล้วนะครับ แบบว่ารีคอมทุกครั้งเนี่ยแล้วมันเปิด antivirus เองนะครับ แล้วมันไปลบไฟล์ตัวรันเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ ให้เรากด manage setting นะครับผม ตรงนี้นะครับมันจะเป็น real time ปิดใช่ไหม เราเลื่อนมาด้านล่างครับ มันจะมีส่วนของคำว่า exclusion นะครับ กด add or remove ไป จากนั้นกด yes ไปนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะให้ add exclusion นะครับ กด add ไป กดเลือกโฟลเดอร์นะครับผม เราก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะฮะ ก็คือผมสร้างเป็นตัวส่วนของ Valyse แบบนี้ไปกด select folder นะครับ มันก็จะไม่ทำการลบโฟลเดอร์ตัวรันนั้นแล้วนะครับผม คือคุณรีคอมหรือคุณเปิด antivirus ตัวไหนเนี่ยนะครับ คุณก็จะสามารถที่จะแบบว่า ไม่ต้องไปกังวลแล้วนะครับ ว่ามันจะลบอีกรอบไหมนะครับผมทุกคนฮะ พอถึงหน้านี้แล้วนะครับผมทุกคนฮะ เราสามารถสมัครสมาชิกได้หรือกด continue as guest ก็ได้นะครับผมทุกคนฮะ ถ้าเรา as guest เนี่ยนะครับ คือไม่ต้องสมัครตรงนี้นะครับผม กด as guest ไปแล้วกันเนาะ ปุ๊บ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ มันก็จะ hello guest เห็นไหม มันก็มีข่าวสารมีอะไรบอกด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าส่วนของการรันสคริปต์นะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับส่วนของโฟลเดอร์นะครับ เห็นไหมฮะว่า ดาวน์โหลดเนี่ยไม่รกนะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนของโฟลเดอร์ตัวนี้เลยนะครับ มันก็จะมีช่องสคริปต์แล้วก็ห้อง bin นะครับผม เห็นไหมฮะ ครบหมดนะครับที่เดียวนะครับผมนะทุกคน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ inject แล้วก็ execute script กันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้อง อ่านเลยดีๆนะครับผม นี่กดตรงนี้นะสามอันนี้ด้วยนะอ่านตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะเขียนว่า รองรับแค่ Roblox Microsoft เท่านั้นนะครับ ให้เรานะฮะทำการไปติดตั้ง Roblox ใน Microsoft กันก่อนนะครับผม นี่นะครับ ไปติดตั้งมาเลยนะฮะ ซึ่งผมก็ติดตั้ง Roblox ใน Microsoft Store เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ Roblox เข้าไปเลยนะฮะ พิมพ์ไปเลย อ่ะผมมีอยู่แล้วนะฮะ กด play ไปครับฟึบมันก็จะเด้ง Roblox ขึ้นมาเลยนะครับ เพิ่งนี้นะครับ เข้าเกมเลยนะครับ ผมจะเข้าเกม Blox Fruits แล้วกันเนาะ แต่นะฮะ ผมจะลองทำการ inject ดูนะครับผมนะทุกคนฮะ inject ให้เรากด attach ตรงนี้นะฮะ ฝั่งขวามือนะครับ กดไปเลย มันก็ดาวน์โหลด DLL นะครับ ให้เรารอสักครู่นึงครับ อันนี้มันต้องดาวน์โหลดไฟล์นะฮะ อ่ะ พอขึ้น attach แบบ ed นะครับ แล้วก็ ลูกสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ คือมัน inject เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาสคริปต์มาเลยดีกว่านะครับ คือเนื่องจากว่าผมเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยผมรันใน Fluxus เนาะ แล้วผมย้ายมาตัวรันนี้ เราต้องพิมพ์ reset hwid 1ครั้งนะครับ ซึ่งการพิมพ์ reset hwid 1ครั้งเนี่ยนะครับ คือมันมี cooldown 2 วัน เพราะฉะนั้นเราตัดสินใจดีนะครับ ถ้าคุณจะเลือกตัวรันไหนเนี่ย คุณต้องเลือกตัวรันนั้นไปเลย ไม่ใช่ย้ายไปย้ายมานะครับ เพราะ 2 วันเนี่ยมันจะ cooldown ครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะพิมพ์ทับสคริปต์เลยนะครับ ผมได้สคริปต์มาแล้วนะฮะ คัดลอกไปเลยนะครับผม copy มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรันให้ดูนะฮะ แล้วก็ลบข้อความตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ Ctrl V ฮะ จากนั้นกด execute script เลยนะครับ รอสัก 5 วินะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเองนะฮะ ผมเน้นย้ำนะครับว่าต้องรันใน Microsoft นะครับ Roblox นะฮะ ถ้าเรานะครับ inject ใน Roblox ธรรมดาเลยนะครับ ในเว็บไซต์ทั่วไปเลยเนี่ยนะครับ มันจะ inject ไม่เข้า แล้วมันจะโดนแจ้งเตือนว่ารองรับแค่ Microsoft เท่านั้นนะครับผมนะทุกคน นี่ฮะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ auto farm ให้ดู เห็นไหมฮะ ก็จะฟาร์มแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมนะ คนสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ หน้าต่างๆก็คือจะมีครบหมดนะครับผม งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผม ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ